2 เดือนกว่าแล้วเนี่ย
2 เดือนละ พ่อจะเลี้ยงประมาณ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนพ่อถึงจะจับเป็นหนูเนื้อนะครับ ก็ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อจะมาดูนะครับ ของคุณพ่อ เลี้ยงหนูพุก หนูนาหนูพุกนะครับ ไว้จำหน่ายเนื้อแล้วก็จำหน่ายพันธุ์นะครับ โดยเลี้ยงอันนี้เป็น เกษตรกรมือใหม่นะครับ หรือว่าคนเลี้ยงมือใหม่ครับ ควรที่จะศึกษาไว้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เลี้ยงหนูพุก หนูนานะครับ เพื่อจำหน่ายหรือว่าขยายพันธุ์ครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ หนูพุกหนูนานะครับ หนูพุกหนูนาครับ เริ่มหายากนะครับ เริ่มหายาก เพราะว่า เป็นหนูธรรมชาติจริง ๆ ครับ จะค่อนข้างหายากจริง ๆ เพราะว่าเทคโนโลยีเริ่มทันสมัยขึ้นครับเครื่องมือเครื่องไม้ในการจับ ก็ค่อนข้างจะ ไฮเทคนะครับ จึงมี เกษตรกรบางท่านนะครับ เริ่มนะครับ เลี้ยงหนู พุกหนูนาไว้ เป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นรายได้ เสริมขึ้นมานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูคุณพ่อนัทเนาะ จากมวกเหล็กสระบุรีนะครับ มาเลี้ยงหนูพุก ว่าจะมีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ เลี้ยงอาหารอะไรนะครับโอเคครับ เรามาตามดูฝั่งนี้นะครับโอเค นี่ การเลี้ยงหนูนาใน บ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์ของคุณพ่อนะครับ ก็จะลักษณะเลี้ยงบ่อซีเมนต์ก็คือ จะวางบ่อซีเมนต์นะครับสองบ่อซ้อนกันนะครับ นี้ สองบ่อซ้อนกันวางขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับ เพื่อกันงูหรือกันหนูออกนะครับ เพราะว่า ศัตรูตัวฉกาจของหนูก็คืองูนะครับโอเคครับบ่อหนึ่ง ก็จะเลี้ยง มาดูครับบ่อหนึ่งก็จะมีมาดูหนูนะครับ เห็นไหม ได้ไหม เห็นไหมบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะมีแม่พันธุ์2 ตัวนะครับ แล้วก็มีพ่อพันธุ์1 ตัวนะครับ คอกนี้ออกลูกแล้วนะครับ อันนี้ได้กี่วันแล้วพ่อ
ประมาณ ไม่ถึงประมาณ20 วันนั่นแหละ
ประมาณ20 วัน
ครึ่งเดือนน่ะครึ่งเดือน
ไม่ถึง20 วันหรอก10 กว่าวันนะพ่อ
อ่า อ่าอ่า
10 กว่าวันนะครับ หนูก็จะได้ไซส์ประมาณ โตก็ประมาณใกล้ๆ ไม่ถึงอยู่ขวดยาคูแล้วพ่อเนาะ
ยัง
ก็ตัวกระจี๊ดนะครับคอกนี้ ออกลูกก็ประมาณเท่าไหร่7 ถึง 8 ตัวพ่อ
7
อันนี้รุ่น2ไหม
รุ่นสองรุ่นสอง
อันนี้รุ่น2นะครับ รุ่นแรกเดี๋ยวเราก็จะตาดูทีหลังครับ
อ่า
โอเค โอเคครับคอกนี้ก็จะมีลูกแล้วครับอันนี้เป็นลูกตัวจิ้วกระจี๊ดจี๊ดนะครับ นี่นะครับนี่ โอเคเราก็มาดูบ่อต่อไปครับบ่อนี้นะพ่ออันนี้ปิดบ่อนี้ไว้ก่อน บ่อนี้ของคุณพ่อ บ่อนี้พ่อบ่อนี้ยังไม่มีลูกอะพ่อ
ยัง
มาดูบ่อนี้ครับโอ้มีแต่ตัวอ้วนเนี่ย บ่อนี้ก็เหมือนกันครับทุกบ่อก็จะลง
อื
แม่สอง
ม
แม่สองชุดหนึ่งก็คือมีเมียสองตัวผู้ตัวหนึ่ง โอ้ยนี่ครับ คือถ้าถึงฤดูผสมพันธุ์เขาก็จะมีการผสมพันธุ์เลยไม่ต้องยุ่งเขานะพ่อเนาะเขาจะทำกันเองนะ
ทำไมต้องเลี้ยงสามตัวไม่เลี้ยงสอง
โอ้ ก็ เขาเรียกว่าอะไรพ่อ
เขาจัดมาเป็นชุดอย่างเงี้ยลูกเรา
อ๋อ
คือชุดหนึ่งอะเนาะ
สามตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวสองสองตัว
ไม่ใช่
อันนี้ตัวผู้ลักษณะผู้ก็จะเป็นตัวสั้นๆนะพ่อ
ตัวสั้นๆเลย
ตัวสั้นๆอันนี้น่าจะเป็นตัวเมียพ่อมันอ้วนใหญ่เนาะ
ตัวเมียมันใหญ่
ก็จะมีนะครับก็เป็น ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ แต่ละบ่อครับเหมือนกันทุกบ่อครับ
เปลี่ยนจากเลี้ยงปลามาเป็นเลี้ยงหนู
ตอนนี้พ่อเลี้ยง เท่าไหร่แรกๆ3ชุดนะพ่อเนาะ
สามชุด
ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละ700
อ๋อไม่ได้ถูกๆนะน่ะ
อันนี้ชุดหนึ่งก็ประมาณ 700 บาทนะครับ
ชุดหนึ่งเขาจะให้มา
ชุดหนึ่ง เมียสอง ตัวผู้หนึ่ง
อ่า
ก็จะเป็นชุด 700พ่อลงไป3ชุด
700 อ่า
2,100นะครับ
อ่า
ตอนนี้พ่อได้ ลูก2รุ่นละ
อ่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกรุ่นแรก
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
มีลูกค้ายังคะพ่อ
ยังพ่อยังไม่บอกนะ
โอเค
อ๋อยังไม่บอกสะสมไว้ก่อน
พ่อไม่บอกแล้วเพราะว่า มันยัง
เอาปิดไว้ก่อน
มันยังไม่พอหรอกเราต้องเอาขยายไปเยอะ
เอาไปทำหนู
โอเคครับ มาดูคอกนี้ครับ
เป็นอาหารหนูก็ได้
พ่อเลี้ยง
ๆเออ
3ชุดตัวนี้ขยายมาเป็น4คอกแล้ว
อ่า
อันนี้คอกที่2ครับ ชุดแรกได้5ตัวโอ้กำลังรุ่นได้กี่เดือนแล้วพ่อ
อ่า
อืม
โอ้ดุเลย พ่อได้กี่เดือนนี่ยัง
2 เดือนกว่าแล้วเนี่ย
2 เดือนละ พ่อจะเลี้ยงประมาณ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนพ่อถึงจะจับเป็นหนูเนื้อนะครับ ก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะพ่อบอก6 ถึง 7 ฉีดปะ
ตัวนั้น ประมาณนั่นแหละลูก
7 ถึง 8 ฉีด
แล้วแต่เราขุนนะลูกเราอัดมันก็หนักถ้าเราไม่อัดมันก็ผอม
อันนี้ขายได้ยังพ่อ
ยัง
ยังนะ ก็ประมาณ3 เดือนได้ตัวนะ
อ่า
ได้น้ำหนัก กำลังอร่อยนะพ่อนะ
3 เดือนนะนี่กำลังรุ่นกำลังจะใหญ่แล้วนะ
ตัวดูตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
เราต้องอัดมันถ้าเขาแนะว่าเราจะขายเราต้องอัดก่อน นั่นแหละ
อัดพวกหัวอาหารเสริมใช่ไหม
อาหาร เสริม
อาหารมีอะไรบ้างพ่อ
อาหารเสริมมีอาหารหมูน้อย
อาหารหมูน้อยครับ
นั่นแหละ ข้าวโพดสำคัญ
โอ้ข้าวโพดนะพ่อ
ข้างหน้าเราปลูกข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วก็ม
ข้าวเปลือก
ี ข้าวเปลือกนะครับ
นั่นแหละ แล้วก็ยา
หญ้าเนเปีย
ไอ เนเปียแล้วก็หญ้าขน
หญ้าขน
นั่นแหละวัวนั่นแหละ
โอ้
ถ้าเรามีตัวดินนั่นแหละ
ถั่วลิสงนะ
ตัวดินผงอ่ะ
นี่ไงพ่อถั่วลิสงเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
อ๋อนี่
นี่พวกเทตากเนี่ย นี่ตัวดิน
ถั่วดิน
เราก็ตากไว้เนี่ย
อ๋อนี่ไงถั่วลิสง
กินดีลูกนี่มันกินดีมันก็จะขับไปเก็บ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 ออก
เนี่ย อันนี้ไม่ต้องปอกเปลือกพ่อ
อ๋อของโปรดหนู
ไม่ต้องไม่ต้อง
พ่อบอกของโปรดหนูก็คือถั่ว
ไอ้ถั่วเนี่ย
ถั่วลิสงหรือถั่ว
อ่า
ดินบ้านเรา
อ๋อแล้วก็ข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพด
อ๋อ
แต่ลูกอย่าไปให้ปนกันนะ ถั่วก็คือถั่วข้าวโพดก็คือถั่วคือ
อ๋อ
แยก
ข้าวโพด
เวลาให้
อย่าไปให้ปนกัน
นะ
เวลาให้ทีละอย่าง
ทีละอย่าง
ก็คือข้าวโพดทีนะครับแล้วก็
เออ
ถั่วที
ถั่วลิสงที
เออ
ทำไมให้พร้อมกันไม่ได้คะ
มันจะเพลินกินทั้งคู่ไงมันก็ไม่อยากกินเลยทีนี้
มันจะ มันจะเลือกกินนะ
มันจะเรียกกินนะเด็
อืม
จะเลือกกินนะ
เราไม่ให้ปนกัน
ก็คือถ้าให้คือข้าวโพดไปเลย
ใช่ให้มันหมดทีละอย่าง
ถั่วไปหมดเลยอ๋อแยกกันโอเค
นั่นแหละ อ่า
เป็น อาชีพเสริม
ใช่
พ่อแล้วข้าวโพดนี่ให้
ไม่จำเป็นต้องไปขุดบ่อเลี้ยงปลา
กี่วันให้ทีพ่อ
ประมาณ2 วันนะแล้วแต่ลูกว่าฝักใหญ่เนี่ย ฝักใหญ่ๆเราเลือกใหญ่ๆเลยเราจะไปไหนนะ เนี่ย
ตอบอให้กี่ฝักพ่อ
ตัวบอ5 ฝัก5 ฝัก6 ฝักก็ได้
อืม
2 วัน เนี่ย
อ๋อให้มันกินหมดแล้วก็ให้ใหม่อ๋อโอเคคือ2
ใช่
วันนะครับ
2 วัน
5-6 ฝักต่อบอ
เออ
อืม
แล้วก็เราก็ไปเลย
เลี้ยงง่ายนะพ่อเนาะ
เออ มันอย่าว่าเลี้ยงง่ายอยู่กับเราสนใจด้วยนะลูก
<laughs> อยู่ที่ความสนใจไม่ใช่ว่าจะ
ใช่
เลี้ยงแล้วก็หันหลังไม่ได้นะครับ
เออง่ายง่ายแต่เราไม่ดูแล้วอะไรล่ะที่จะเกิดขึ้น
อืม
เราต้องรักเขาด้วย
เลี้ยงทุกอย่างเหมือนกันครับปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ต้อง
สนใจเขาด้วย เออ เอาใจใส่ด้วย
สิ่งสำคัญก็คือเอาใจใส่แล้วก็มีความรักต่ออาชีพของเรานะครับเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือจรรยาบรรณ
เออ เออ เออ
จรรยาบรรณก็คือมีความรับผิดชอบต่ออาชีพ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วปลูกป่แล้วละเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับนะ
เออ แต่ไปเอาเองก็มาเลี้ยงกูก็มีเงินกูก็ซื้อมาเลี้ยงเนี่ยกูใส่บ่อแล้วกูไปเลยให้แล้วก็ไปจบมันไม่ใช่นะลูก
อ๋อ อืมไม่ใช่เนาะ
ถึงเวลาตอนค่ำเราก็มาเปิดดูว่ามันยังครบไหม
<chuckles>
หนูเราอยู่ดีไหมหายไปแล้วหรือยัง
อ๋อ
นั่น
ค่ะ
พ่อแล้ว
เราต้อง
พอเปิดอีกบ่
ไอ้นี่ แล้วไอ้นี่มันนั่นเนี่ยพ่อ
ปุ๋ยลูกปุ๋ยขี้หนู
โอ้ขี้หนูนี่ก็เป็นปุ๋ยได้นะ
เออเอาไปใส่โคนมะนาว
อ๋อ
อ๋ออย่างนี่
ประโยชน์อีกอย่าง
ประโยชน์ของ
ประโยชน์
หนึ่งนี่คือ
แล้ว ผลพลอยได้
ขี้หนู
เออ
ผลพลอยได้ขี้หนูคือเป็นปุ๋ยนะ
ขี้หนู
ตากแห้งแล้วก็ไปใส่เลยลูกอย่าไปใส่สดๆนะ
เหมือนขี้วัว คล้ายๆนะ
ต้องเอาให้แห้งก่อน
ให้แห้งก่อน
ตากให้แห้งก่อน
เออ
เพราะว่าถ้ามันเปื่อยมันไม่เปียกมันไม่แห้งมันมีเชื้อราเนาะ
มันจะนำให้คนเน่าไงมันเชื้อราลูก
ม
อืม
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
แล้วกี่วันเดี๋ยว แล้วกี่วันครับเปลี่ยนให้นี่ทีพอ
เปลี่ยนนี่นะ
ครับ
เรารู้ว่ามันเยอะตอนไหน เราค่อยขนออก
เยอะก็ประมาณกี่วันนะพอ
ประมาณ ประมาณอยู่นะถ้าคนขี้เกียจเอาเดือนหนึ่งเลย
เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งก็เราจะเริ่ม
เนี่ย
เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนที่อยู่
เออเปลี่ ยนฟางใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ทำความสะอาดเลย
ก็คือหนูเขาก็มีเขารักสะอาดนะครับหนูไม่ใช่ดูเหมือนเขาสกปรกแต่เขาชอบความสะอาด
เออ ลูกต้องขูดให้เตียนเลยนะในท่อให้มันวิ่งก่อนอย่าด่วนเอาของลง
ให้มันสร้างความคุ้นเคยใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ ใช่ นั่นแหละ แล้วให้มันวิ่งให้พื้นมันแห้งก่อน
อ๋อ อันนี้อีกอย่างนึงก็คือมันใช่ไหม
มัน
นี่ไอ้มันสำปะหลังนะครับ
สำปะหลังนู่น นั่นแหละพ่อเอามาให้เขา นั่นแหละกองอยู่นั่นนะ
อ๋อนี่ไง
ถ้าไม่มีจำเป็นเราก็ต้องเอามันโยนให้มัน
อ๋อนี่
มันก็กิน
อย่างหนึ่งครับเป็น
เออเนี่ย
มันสำปะหลัง
เนี่ย
แต่ว่ามันสำปะหลังข้อเสียก็คือถ้ามันสดมันจะมีเชื้อราเนาะ
ใช่เนี่ยต้องตากแดด
ตากแดดให้แห้งครับ คือมันสำปะหลังนี่ไม่ใช่ว่าจะเอามาใส่เลยต้องตากแดดให้แห้งก่อน
ไม่ได้ต้องตากแดดก่อนลูก แบบเราเอามาให้หนูเนี่ยลูก
ทุกอย่างต้องแห้งครับเพราะว่าหนูเขาไม่ชอบที่แฉะเนาะ
เออ เออ
เขาชอบความแห้ง
เออ ที่ถ้าเขามาทำอาหารงัวเขาก็ตากเห็นไหมลูก
เนาะ
เขาตากเขาบดตาก
สัตว์ทุกอย่างเขาก็ชอบสะอาดไม่ใช่ว่าจะ
เออ
โยนโยนโยนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
เออ แล้วหนูเสียอีก
โอเคหมดหรือยังหมดแล้วเนาะ
ครับพ่อสวัสดีครับ
หมดแล้ว โอเคครับ
สวัสดีครับ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อครับขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ คุณพ่อแล้วก็ทีมงานช่องหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ